เป็นเบาหวานค่ะ คืนเนี้ยคือจะไม่ค่อยได้นอนไงจะปัสสาวะบ่อย คืนหนึ่ง สามสี่ ครั้ง ก็เลยสั่งมาทาน พอทานแล้วรู้สึกเราเหมือนไม่เหนื่อย เหมือนเราร่างกายเราดีอะ
ครับ
ค่ะ ชื่อวรรณรวีสุขสำราญ เป็นคุณครูมาก่อนนะคะ แต่ตอนนี้เกษียณแล้ว อายุ หกสิบสี่ ปีแล้วค่ะ ตอนแรกนี้คุณแม่เป็นก่อน คุณแม่จะเป็นเกี่ยวกับเบาหวานความดัน
อื ม
มีคนแนะนำให้ใช้นะก็เลยซื้อให้คุณแม่ พอคุณแม่เสียไปเมื่อ แปด ปีที่แล้วก็เลยซื้อทานเองมาตลอด
อ๋อ หมายถึงว่าตอนนั้นคุณแม่เป็นเบาหวาน
ค่ะ
แล้วเป็นค่อนข้างเยอะไหมครับ?
เป็นเยอะเพราะท่านอายุมากแล้วแล้วกว่า
แปะเห็นว่า แปดสิบ เท่าไรนะ แปดสิบแปด
แปดสิบแปด ตอนท่านเสีย คือกว่าจะได้ทานก็อายุมากแล้วค่ะ
อ๋อ ครับ ก็คือได้มาทานแล้ว ตอนที่ทานก็คือคุณแม่ดีมาก
ดีมากก็ดีค่ะ ดี
คือเบาหวานคุมได้
ก็ ใช่ สุขภาพแกก็ดี กระปรี้กระเปร่า เป็นคนชราปกติ
อ๋อ ก็คือแทนที่จะแบบว่ากินยาเยอะ ๆ ยาก็ลดลงใช่ไหมครับ?
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นเบาหวานค่ะ
อืม ก็คือบ้านเราก็จะ เวลาบ้านไหนเป็นโรคอะไรก็จะเป็นพันธุกรรมกัน
พันธุกรรม <chuckles> ค่ะ
มีเบาหวานสูงประมาณเท่าไรอะครับ?
เคยสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ
อืม แต่ต้องกินยา
ทานยาหวานเนี่ยคือจะเหนื่อย แล้วเหงื่อออกเยอะ กลางคืนเนี่ยคือจะไม่ค่อยได้นอนไง จะปัสสาวะบ่อย
คือเราต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะ
ใช่ ๆ คืนหนึ่ง สามสี่ ครั้ง เสร็จแล้วก็เลยเห็นคุณแม่ทานอยู่ก็เลยสั่งมาทานเองตัวเนี้ยค่ะ
อืม ตัว UMI อะนะครับ
ค่ะแล้วเสร็จแล้วตอนกลางคืนเราก็เลยลุกปัสสาวะแค่สองครั้ง
อ๋อ หมายถึงว่าอา
กลางคืนก็ครั้งเดียว ตอนกลางคืนเราไม่ต้องลุกบ่อยอะเพราะกลางวันเนี่ยเราก็ปกติอยู่แล้ว
ครับ
คือทานยาเราก็กลัวเกี่ยวกับเรื่องไตนะคะ ที่ทานตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อใช่ๆ ๆ กินตัวนี้มากี่ปีได้แล้วอะ
น่าจะ หกเจ็ด ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่คุณแม่เสียก็ทานมาตลอด
ก็คือ เจ็ด ปีตลอดทานมาแล้วไปตรวจค่าไตเป็นยังไงบ้างครับ?
เมื่อเดือนที่แล้วไปคุณหมอบอกว่าดีทุกอย่าง ค่าน้ำตาลแค่แค่
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
อื
อ่า ตอนนี้ก็ทานคือก่อนอาหารเช้าอย่างเดียวค่ะ
ม
พอทานแล้วรู้สึกเราเหมือนไม่เหนื่อยแรง เหมือนเราร่างกายเราดีอะ
อื
เหมือนสดชื่นหน้าตาเราเหมือนไม่แก่
ม อ๋อ รู้สึกเราหน้าเด็กหน้าอ่อนไปด้วย <chuckles>
<chuckles> ในความรู้สึก <chuckles> ในความรู้สึกนะ
ครับ มีคนทัก
ใช่ใช่ UMI ทานง่ายมากเลยค่ะ ทุกเช้าฉีกแล้วก็ดูดได้เลยค่ะ รสชาติอร่อย ทานง่ายมากเลยค่ะ